สวัสดีครับ วันนี้มาจัดให้ตามคำขอ ทยอยทำทีละเรื่อง เพราะช่วงนี้ค่อนข้างยุ่ง กำลังเรียนรู้โปรแกรม Blender อยู่ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะยังไงแล้วผมจะให้สิทธิ์ขยายเวลาให้กับทุกคนเป็นแบบไม่จำกัดเวลาสมาชิก จากที่เคยกำหนดไว้ว่า หนึ่ง ปี เท่ากับว่าจะได้ดูคลิปโบนัส สอง คลิปต่อเดือนไปตลอด วันนี้เป็นเรื่องของการทำโฆษณา เชื่อว่าพวกเราทั้งหมดนี้รวมทั้งผมด้วย ไม่ได้จบด้านโฆษณามาอีกทั้งไม่เคยมีความรู้ด้านกราฟิกมาก่อน ดังนั้นก็ต้องหาตัวอย่างมาเรียนรู้ฝึกซ้อมไปด้วยกัน ตัวอย่างหนึ่งก็คือตัวอย่างนี้ที่เห็นกันอยู่บ่อยตามหน้า Facebook เป็นการโฆษณาง่ายๆ ทั้งที่เป็นบริษัทใหญ่ๆ ธนาคารก็โฆษณากันในลักษณะคล้ายๆแบบนี้ ง่ายๆ เชื่อว่านักเรียนใหม่ของเราก็ทำได้ เราจะไม่ทำมันเพราะมันง่ายเกินไปแหล่งหาตัวอย่างหาไอเดียที่ทันสมัยในตอนนี้ก็คือตัวนี้เลย videohive dot net ที่ชื่อว่า Envato Market นี่ฮะ Envato Market ก็คือตลาดในการซื้อขายผู้ผลิตพวก Editor ก็ผลิตขึ้นไปขาย หรือใครก็ได้สามารถซื้อเอามาใช้งานกันนะครับเนี่ยสักวันหนึ่งถ้าเราฝีมือฉมังเราก็ผลิตแล้วอัปโหลดขึ้นไปขายได้เข้ามา search หา ตอนนี้เราจะทำ Motion Graphic โฆษณา เราก็มาที่ After Effects มา search หา Product Promo นี่นะ ก็จะ After Effects Product Promo Commercial ตอนนี้ผม search หาไว้ละ เลือกตัวนี้ไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไป เราสามารถดาวน์โหลด Preview เอามาแกะทีละเฟรมทีละเฟรมได้เลย Preview มันก็คือตัวนี้ครับ คลิกปุ๊บ นี่ นี่คือ Preview เราจะมาทำตัวนี้กันก็คือเป็นการโฆษณาเมนูอาหารครับ นักเรียนเราก็มีศูนย์อาหารอยู่ครับ ดูเหมือนจะง่ายนะ แต่ลองดูลองทำตามผมดูแล้วกันว่ามันง่ายหรือยากขนาดไหน การทำโฆษณาจะมีอย่างน้อย สาม คอนเทนต์หลักด้วยกันนั่นก็คือ หนึ่ง ภาพสินค้าหรือคลิปสั้นๆ จะเป็นภาพหรือเป็นคลิปสั้นๆก็ได้ก็น่าที่จะเป็นหน้าที่ของตากล้องช่างภาพช่างวิดีโอ ถ้าเรามีความสามารถเราก็ควบตำแหน่งนี้ไปได้ด้วย สอง ก็คือคอนเทนต์ของข้อความตัวหนังสือ เนื้อหาในตัวหนังสือนะฮะ ก็คืออันนี้ก็ต้องคุยกันกับผู้ว่าจ้างหรือเจ้าของผลิตภัณฑ์ว่าจะให้ใช้ชื่ออะไร มีส่วนผสมจะให้ข้อมูลเพื่อดึงดูดราคงราคาเนี่ย ข้อมูลพวกนี้ก็คือคอนเทนต์อีกตัวหนึ่งคอนเทนต์ตัวที่สามก็คือคอนเทนต์ด้านกราฟิก นี่ครับ พื้นหลังตัวหนังสือพวกนี้ ตลอดจน Element พวก Mop Map วิ่ง ลูกน้ำนี่นี่ลูกน้ำ Mop Map อะไรพวกนี้ ก็อีก เป็นคอนเทนต์หนึ่ง ถ้าเป็นคอนเทนต์พื้นหลังตัวหนังสือง่ายๆเป็นกราฟิกพวกนี้เนี่ย เราเราทำเองใน After Effects ก็พอไหว แต่ถ้าเป็นกราฟิกยากๆอย่างเช่น รูปตัวการ์ตูนหรือภาพ Abstract ถ้าจะทำ Motion Graphic หรือจะทำ Infographic เนี่ยมันต้องใช้หลายๆภาพ อันนั้นไม่ไหวต้องให้เขาไปจ้าง Graphic Designer ขึ้นงานที่ Illustrator แต่ถ้าเรามีความรู้ความสามารถโปรแกรม Illustrator เราก็ก็ควบตำแหน่งนั้นไปด้วยได้นะครับ ก็เท่ากับว่าการทำโฆษณาประกอบไปด้วย ภาพ คอนเทนต์ภาพ คอนเทนต์ข้อความ คอนเทนต์กราฟิก เมื่อได้ครบทั้งสามตัวแล้ว สิ่งสุดท้ายเป็นหน้าที่เราโดยตรงเลย คือ Motion Graphic Designer ที่จะเอามาทำเป็นคลิปวิดีโอให้มีภาพเคลื่อนไหว มีเสียงสร้างความรู้สึกน่าสนใจ แต่จะว่าไปแล้วทั้งหมดนี้ เราสามารถฝึกฝนเรียนรู้จนทำมันด้วยตัวเองได้ทั้งหมดเลย ทั้ง Illustrator ถ่ายภาพถ่ายอะไรพวกนี้ แต่วันนี้เรามาเป็น Motion Graphic Designer กัน ไปที่ After Effects เลยครับ ทีนี้การฝึกของเราเราก็ต้องไปหาโหลดภาพนี่แหละฮะ ความยาก ความเหนื่อยความลำบากของคนทำคลิปสอนเนี่ย ก็คือต้องไปหาพวกนี้ด้วย นะครับ เราก็ไปหา ก็ freepik dot com Pixabay แล้วก็อีกหลายๆเว็บ ไปดาวน์โหลดมา ลุยกันเลยครับ ก่อนอื่น อ่ะ นี่ตัวนี้คือ Preview ที่ผมโหลดมา อ่ะ มาแกะดูกันอีกรอบนึง เริ่มจากอะไร เริ่มจากเปิด ม่านขึ้นมาแล้วก็มี background ถอยหลังออกไป ลุยเลย ไปที่ New Composition ตั้งชื่ออะไรก็ได้ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ สามสิบ เฟรม per sec เอา เจ็ด วินาทีพอคลิกโอเค จากนั้นก็ไปเอาภาพมาทำเป็น background ขอใช้ตัวนี้ นี่คือภาพ background ซึ่งใหญ่กว่า Composition เรากด Ctrl Shift C เพื่อที่จะทำ Pre-compose เขาหนึ่งรอบ แล้วตั้งชื่อเป็น บี จี สอง เพราะผมทำ บี จี หนึ่ง ไว้แล้ว หนึ่ง ตัว เดี๋ยวจะแจกไปทั้งหมดเลยนะครับ เราก็ใช้ Move all Attribute ก่อนจะคลิกโอเค สังเกตตรงนี้นะฮะ ทบทวนความรู้เดิมไปด้วย Move all Attribute แล้วจะเกิดอะไรขึ้น พอคลิกโอเคปุ๊บ เห็นไหมครับ กลายเป็นว่าเจ้า Composition ตัวนี้ มันก็จะเท่ากับขนาดของ Composition ตัวหลักที่เราตั้งค่าไว้ตั้งแต่เริ่ม แต่ถ้าดับเบิลคลิกเข้าไปดูเนี่ย Footage มันก็จะยังใหญ่กว่า การ move ก็คือใช้ค่า ค่าเดิมเนี่ย มาสร้าง Composition ใหม่ จากนั้นก็ทำแอนิเมชันแรก Shift Page Down สองทีไปยืนอยู่เฟรมที่ ยี่สิบ กด S แล้วคลิก Stopwatch Scale สร้าง Keyframe เลื่อนมาจุดเริ่มต้นปรับให้ใหญ่ขึ้นสัก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาถอยหลัง เห็นไหมฮะ ช่วงแรกตอนเปิดม่านเขาก็วุบไปอย่างเงี้ย ทุกอย่าง parallax หมดเลย ที่ผมเช็คมาแล้ว parallax มีเคลื่อนที่ไม่มีอะไรหยุดนิ่งเลยแต่ละ element กด เอฟ เก้า ทำ Easy Ease แต่งกราฟกันนิดนึง ลากคลุม keyframe แล้วก็ดึงมาซ้ายสุดแค่นี้ก็พอละ จากนั้นคลิกที่ Layer แล้วไปที่ Rectangle Double Click เพื่อทำการ Mark เปิดหา Mark Path ไปยืนอยู่ตรงนี้เลย Keyframe นี้คลิก Mark Path Stopwatch สร้าง Keyframe จุดเริ่มต้น เริ่มต้นมาคลิกตรง Shape ใช้ตัวนี้ชัวร์กว่านะครับ ปรับเป็นเปอร์เซ็นต์ ตั้ง top ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้ง bottom ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า คลิกโอเค ฟุบ เห็นไหมฮะ มาร์กมันก็จะปิด ลากคลุมกด เอฟ เก้า ทำ Easy Ease เปิดกราฟ ใช้แบบเดียวกัน ดึงมา ซ้ายสุดประมาณนี้ ตัวแรก background ลองดู ฟุบ อ่า ฟุบ เรียบร้อยไป หนึ่ง ตัว ตัวที่สองไปเอาภาพอาหารมา ใส่เข้าไป ฟุบ กด Ctrl Shift C ก็คือทำ Pre-compose ตั้งชื่อเป็น Media สอง สั้นๆ เอ็ม สอง อ่าลอง Leave all attribute ดูให้ให้ดูสักรอบหนึ่ง สังเกตนะครับ Footage มันก็จะยังใหญ่กว่า ถ้าเรา leave อ่ามันก็จะทิ้งทุกอย่างไว้ที่นี่ แล้วก็ไปเปิดใหม่ เปิดใหม่ใหญ่กว่าเดิมเท่ากับ Footage ซึ่งเมื่อใหญ่กว่า Footage แล้วที่ Composition นี้ขอบเขาก็ยังล้นเหมือนเดิม ดังนั้นกด Ctrl Z ครับ Undo ปุ๊บ แล้ว Ctrl Shift C นี่ที่เราจะใช้จริงๆ คืออย่างนี้ ตั้งชื่อใหม่ Media สอง Enter ไปเลย อ่ะ มันก็จะพอดีกัน เราก็ทำ Animation ได้ง่าย Media สอง เอากลับไปดู Preview ดู เขาเป็นยังไงนี่ เขาสไลด์มาจากด้านล่าง แล้วเขาก็เป็นจอเล็กๆ อยู่ลอยอยู่บนนี้ อ่ะ ไม่เป็นไร เราไปเริ่มทำจอใหญ่กันก่อนเลย ปรับ Fit การจะทำจอเล็กต้องทำยังไง ไปที่ Rectangle Double Click ครับ สร้าง rectangle ขึ้นมา ปรับไปที่ไซส์ปลดโซ่ออกตั้งขนาดจอเล็ก หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ กับ เก้าสองศูนย์ ประมาณนี้แล้วก็ roundness ห้าสิบ อ่า นะครับ ขอบมนๆด้วย จากนั้นบอกแล้วว่า parallax ทุกอย่างเนี่ยเคลื่อนไหวหมดเลย เรายืนอยู่ที่ หนึ่ง วินาที คลิก stopwatch สร้าง keyframe size position จากนั้นเลื่อนมาจุดเริ่มต้น นี่คือ เก้าสองศูนย์ ปรับให้หดเป็นศูนย์ฟุบแล้วมาที่ Y position ใช้ เก้าสองศูนย์ หาร สอง ดึงลงมาข้างล่าง ก็คือให้คลี่จากด้านล่างไป ลองเลื่อนดูฟุบอ่า เป็นความรู้เก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับ ขอไปแบบเร็วๆ ลากคลุมกด เอฟ เก้า ทำ Easy Ease สำหรับตัวนี้ก็เช่นเดิม กราฟรูปร่างหน้าตาแบบเดิมปึ๊บอ่ะประมาณนี้ ลองดูฟุบอ่ะลองดูก่อน ค่อยไปปรับจูนปรับแต่งกัน จากนั้นปิดตาไว้แล้วมาที่ Media ไปที่หน้าต่าง Effect and Preset พิมพ์คำว่า Set Matte เราจะใช้ Set Matte ใส่ไปใน Media สอง แล้วไปปรับค่าตรงนี้ครับ Take Matte from Layer ก็เลือก Shape Layer หนึ่ง และปรับ Effect and Mask ก็เท่ากับว่า Media เข้าไปอยู่ในนั้นแหละ แบบเดียวกันเลยกับการทำ Alpha Matte เพียงแต่ว่าเราจะใช้ Mask เนี้ยกับอีกหลายๆตัว เราก็เลยไม่ทำ เราสร้างตัวเดียว แล้วใช้กับหลายๆ layer ดังนั้นเปลี่ยนชื่อเสียหน่อย Enter เข้าไป เปลี่ยนเป็น Matte จะได้รู้ ทีนี้ต่อไปเวลาคลี่คลี่ยังไง คลี่แล้ว parallax ด้วย ก็คือตัวนี้ parallax ด้วย กด S เรียก scale ขึ้นมา แล้วก็กด Shift P เรียก position ขึ้นมาด้วย ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ หนึ่ง วินาที คลิก stopwatch ก็คือให้เขาจบอยู่ท่านี้ที่ หนึ่ง วินาที คลิก stopwatch สร้าง keyframe ทั้งสองตัว เลื่อนมาด้านหน้านิดหนึ่งก่อนก็ได้ แล้วปรับ position ให้เขามาจากด้านล่าง ไปเปิดตาตัวนี้ไว้เล็งก่อนก็ได้ อ่ะ เลื่อนลงมา จริงๆไม่ต้องสุดก็ได้ เพราะมันแค่ parallax ประมาณนี้ก็ได้กะเอา นะครับ ขอบขอบนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ควรที่จะโผล่ตรงนี้ เราก็มาติ๊กตรงนี้ครับ collapse ปุ๊บ อ่า มันไม่ควรโผล่ ส่วนสเกล นี่ นี่คือขอบ เราสามารถหดได้ ช่วงแรกเราก็หดลงมาหน่อย อ่า สักประมาณ เก้าสิบสอง เพื่อให้มัน parallax ทั้งการเคลื่อนที่และสเกล นะครับ อ่า ดึงมาชิดซ้าย ปิดตาตัวบน แล้วลากคลุม keyframe ทั้งหมดกด เอฟ เก้า ทำ Easy Ease แล้วมาแต่งกราฟเฉพาะ position เปิดกราฟ กราฟรูปเดิม แบบนี้เลย เพื่ออะไร ก็เพื่อว่าให้มันมีลักษณะเหมือนมันเด้งขึ้นมาด้วย กราฟมันอย่าให้มันเหมือนกันทีเดียว ไม่งั้นมันจะมาขยายมาพร้อมกัน เราต้องการให้กราฟตรงนี้แตกต่างจากกราฟตรงนี้ เเข้ามาเกือบเต็มก่อนแล้วค่อยเด้งช่วงนี้ยอดช่วงนี้นะครับ กราฟสองกราฟนี้กราฟ position เป็นแบบนี้ เด้งเร็วหน่อย ส่วนสเกลค่อยเด้งทีหลัง ยอดมันจะเยื้องกันนิดหนึ่ง ผลมันก็คือคลี่ไปเกือบเต็มก่อน แล้วค่อยเด้งขึ้นมา มันก็จะเหมือนกับของเขาเลย ตอนนี้เราฝึกซ้อมทำตามให้เหมือนเขาก่อน นี่ ประมาณนี้ ฟุบ อืม ฟุบ เรียบร้อย ตัวต่อไปครับ ทำกราฟิกการ มีอีกหลายตัวเลย Rectangle Double Click สร้าง Shape Layer ขึ้นมา เข้ามาเปลี่ยน Rectangle เอาเป็นว่าขนาด Rectangle ปลดโซ่ออกใช้สัก สองร้อยห้าสิบ หรือ สามร้อย ก็ได้ ความสูง ความกว้างยังเท่าเดิม แล้วปรับ Fill เป็น Solid Color สีขาว คลิกโอเค จากนั้นก็คลิกที่ Layer เลื่อนลงมา เล็งขอบกดชิปไว้ด้วย สักประมาณนี้ ได้ไหม กะกะเอาประมาณนี้ จากนั้นมายืนอยู่ตรง position ของ rectangle part เนี่ย มาเปิด add เพิ่ม zigzag เข้าไป ฟุบ แล้วเปิดเข้าไปปรับ zigzag ปรับ Zigzag Size สักแปดแล้วกัน และเพิ่ม Ridges per segment เป็น แปดสิบห้า แล้วกัน อ่า ปรับ Point เป็น Smooth อ่า จากนั้นก็ไปที่นี่เลย Media สอง ไป Copy Set Matte มาแจกเลย กด Ctrl C Copy ค่าไว้ใน Clipboard แล้วเอามาใส่ที่ layer นี้ กด Ctrl V ฟุบนะฮะ มันก็จะตัดขอบพวกนี้ไปหมดเลย อ่า เราก็จะได้คล้ายๆแล้ว บอกแล้วกราฟิกแบบนี้ไหวทำได้ไม่ยาก จากนั้นคลิกที่ layer กด Ctrl D Copy มาอีกหนึ่ง layer ไปเปลี่ยนเป็นสีแดง เข้าไป เปิดเข้าไป เปิดเข้าไปข้างใน เรามาคลิกที่ Part Rectangle Part กด Ctrl D Copy มา แล้วดึงมาไว้ใต้ Zigzag เราจะ Zigzag เฉพาะตัวบน เปิดเข้าไป ลดขนาดลงเหลือความกว้างสัก สี่ร้อย พอ ฟุบ ทีนี้สีแดงมันไปทับกันแล้ว มาเพิ่ม Add Merge ครับ Merge Part อ่า เอา Merge Part มาไว้ใต้นี่ อ่า เช็คใหม่นะฮะ มี rectangle ตัวยาวตัวแรกอยู่ แล้วก็มี zigzag จากนั้นเราก็เอา rectangle ตัวสั้นเนี่ยมา merge ตอนนี้ค่า default merge มันบวกกัน add เราเอาแค่ intersection เฉพาะที่ซ้อนทับกันพอ เมื่อได้แบบนี้ก็ง่ายเลย อ่า ถอยออกมา แล้วก็ดูใหม่ นี่นะ จากนั้นมาที่ rectangle part ตัวล่าง อันนี้ก็เลื่อนสบายเลย เลื่อนลงมาด้านล่างก่อน นิดนึง ส่วนนี้ต้องไปเลื่อนตัวบนด้วย ให้เห็นขอบ อาจจะแกน y ของตัวล่างเนี่ยยังศูนย์อยู่แล้วไปเลื่อนแกน y ตัวบน อ่า สักประมาณนี้ อ่า แล้วเลื่อนมานี่ เพื่อให้คลื่นมันตรงกันเหมือนเดิม ประมาณนี้ เสร็จไปอีกหนึ่งตัว จากนั้นทำแอนิเมชันเลย ยืนอยู่ที่เฟรมที่ ยี่สิบ แล้วคลิก stopwatch ตัวนี้ position ทำแอนิเมชันแค่ position เลื่อนมา แล้วเลื่อนไปหลบอยู่ฝั่งซ้ายเลยสุดเลยทีนี้ นั่นก็คือแอนิเมชันเขาต้องเป็นแบบนี้ อ่า ลากคลุมกด เอฟ เก้า ทำ Easy Ease เปิดกราฟเหมือนเดิม นี่ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ ค่อยๆเปิดมา แล้วก็ค่อยๆเลื่อนเข้ามา อย่าเพิ่งไปกังวลนะ เอาแค่นี้ก่อน อ่ะ กลับไปดู footage preview ที่เราโหลดมา ของเขาเป็นยังไง เปิดขึ้นมา สไลด์มา เห็นไหมฮะ สไลด์พุ่งมา ปุ๊บ แล้วค่อยเด้งขึ้นมา ส่วนตัวล่างก็ค่อยคลี่มา คลี่เสร็จก็สีแดงค่อยเข้ามา ทีนี้มาเติมคอนเทนต์ข้อความ ก๊อปของเขาเลย ใช้ของเขาเลยนะครับ อ่ะ เริ่มจากคลิกขวา new text ของเราเป็นเงินบาทแล้วกัน บาท เอา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทพอ คลิก